คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่าง2ตัว สูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เราเริ่มดูตั้งแต่ 16 กรกฎาคมปี 63 นะครับ เราดูกันมา 41 งวดแล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขเนาะ อาจจะดูเลอะเป็นนิดนึง แต่ว่าถือว่าดูได้ค่ะก็ของเก่ายังไงก็นะครับ ดูขลังนะครับ 41 งวดนะครับ เรามาดูกันต่อมันจะเดินต่อไหมอ่ะเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยมาดูวิธีการคำนวณและสถิติการเดินคร่าวๆ
16 กรกฎาคม 63 ครับ ที่ออก 873 286 2ตัวล่าง 53 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก 10 ล่างนะครับ บวกด้วย 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 นี่ดับ 6 และ 0 ครับ 6 และ 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 สิงหาคม 63 คำนวณในส่วนของดับหน่วยล่างได้เลข 0 กับเลข 4 เลข 0 กับเลข 4 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 เลข 3 เลข 9 กับเลข 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่าง 1 กันยายน 63 คำนวณในส่วนของเลขดับได้เลข 0 กับเลข 4 เลข 0 กับเลข 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา16 กันยายน 63 คำนวณในส่วนของหลักดับหน่วยล่างได้เลข 6 กับเลข 0 เลข 6 กับเลข 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่าง 1 ตุลาคม 63 คำนวณดับในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลข 6 เลข 0 เลข 6 กับเลข 0 นะครับ เรามาดูนะครับ 6 กับ 0 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข 4 กับเลข 8 เลข 4 กับเลข 8 นะครับ เรามาดูนะ 4 กับ 8 4 กับ 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 63 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข 5 กับเลข 9 เลข 5 กับเลข 9 นะครับ เรามาดู เลข5กับเลข9นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16พฤศจิกายน63คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข5กับเลข9เลข5กับเลข9นะเรามาดูครับ5กับ9ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1ธันวาคม63คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข9เลข3เลข9กับเลข3ครับเรามาดูนะ9กับ3ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา16ธันวาคม63คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข8กับเลข2เลข8กับเลข2นะเรามาดูครับ8กับ2 8กับ2สักครู่ครับ8กับ2นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ30ธันวาคม63คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2และเลข6นะ2กับ6นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ17มกราคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2กับเลข6ครับลำดูเลข2กับเลข6 2กับ6นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16 1กุมภาพันธ์64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข0กับเลข4เลข0กับเลข4ครับลำดูนะเลข0กับเลข4เลข0กับเลข4นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข4กับเลข8เลข4และเลข8ครับลำดูนะ4กับ8 4กับ8ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข8กับเลข2เลข8และเลข2นะเรามาดูครับ8กับ2ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16มีนาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2และเลข6ครับเรามาดู2กับ6 2กับ6ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1เมษายน64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข1กับเลข5เลข1กับเลข5ครับเรามาดู1กับ5 1กับ5ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16เมษายน64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข6กับเลข0เลข6กับเลข0ครับเรามาดูนะ6กับ0 6กับ0ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ2พฤษภาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2กับเลข6นะครับเรามาดูนะครับ2กับ6นั้น ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16พฤษภาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2กับเลข6ครับเรามาดูนะ2กับ6 2กับ6นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1มิถุนายน64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข5กับเลข9เลข5กับเลข9นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16มิถุนายน64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข2กับเลข6เลข2กับเลข6นะครับเรามาดูนะ2กับ6 2กับ6นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1กรกฎาคม64คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข3กับเลข7เลข3และเลข7นะครับลำดูนะ3กับ7 3กับ7นะครับเรามาดูนะ3กับ7 3กับ7นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กรกฎาคม64นะครับ0บวก1ได้1 0 7บวก1ได้8 8บวก4เป็น12ใส่2ได้ดับ8และ2 8กับ2นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1สิงหาคม64นะครับ6บวก1เป็น7ใส่7 7บวก4เป็น11ใส่1ได้ดับ7และ1ครับ7และ1นะเรามาดูครับ7และ1 7และ1นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16สิงหาคม64ครับ2บวก1เป็น3ใส่3 3บวก4คงที่เป็น7ได้ดับ3และ7ครับ3และ7นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1กันยายน64ครับ7บวก1เป็น8ใส่8 8บวก4เป็น12ใส่2ได้ดับ8และ2ครับ8และ2นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กันยายน64ครับ9บวก1เป็น10ใส่0 0บวก4ได้4ได้ดับ0และ4ครับ0และ4นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1ตุลาคม64ครับ8หลัก10ล่างครับบวก1คงที่เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่9 10 11 12 13ได้3ได้ดับ9และ3 9และ3นั้นเรามาดูครับ9และ3 1ตุลาคม64ครับออก3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง3 8เลข9เลข3ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ1ตุลาคม64นะครับ3 8 6 3 7 2 3ตัวล่าง3 8เราใช้ในส่วนของหลัก10ล่าง คือเลข3 3บวก1คงที่เป็น4ใส่4 4บวก4คงที่เป็น8ได้ดับ4และ8 4และ8นะเราก็มาดู4และ8ตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดู4และ8เรามาดู1พฤศจิกายน64ออก0 4 5 0 3 7 2ตัวล่างออก9 5 9 5นะครับ4และ8นั้นไม่พบในหลัก หน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายน64 1พฤศจิกายน64 0 4 5 0 3 7 2ตัวล่างออก9 5เราก็มาดู เราใช้ในส่วนของหลัก10ล่างครับคือเลข9 หลัก10ล่างคือเลข9 9บวก1คงที่เป็น10ใช่ไหม10ใส่0 0บวกด้วย4คงที่0บวก4ได้10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4ได้ดับ0และ4ถูกต้องไหมเลข0และเลข4นะก็นำมาตรวจสอบ นะครับ ต้องใจเย็นนะครับในเวลาคำนวณเลขนะบางทีก็คุณสุ่มตรวจสอบได้เพราะว่า เราคำนวณจริงอยู่แล้วในทุกสูตรของการคำนวณ0และ4 0และ4ไม่พบในหลักหน่วยล่าง นะครับ16พฤศจิกายน64 032 761 2 57เราใช้ในส่วนของหลัก10ล่างคือเลข5 5บวก1คงที่เป็น5บวก1คงที่เป็น6เดี๋ยวแป๊บนะครับ5บวก1 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก4 6 7 8 9เป็น10ใส่0ได้ดับ6และ0ครับ16พฤศจิกายน64นะครับคำนวณได้ เลขดับนะครับหลักหน่วยล่างคือเลข6กับเลข0เลข6กับเลข0นะ6กับ0ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมา1ธันวาคม64ออก0 7 7 2 5 8 2 9 8 2เลข6กับเลข0ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1ธันวาคม64หลัก10หลักบวก1คงที่ครับ8บวก1เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่ครับ9 10 11 12 13ใส่3ครับ ได้เลขดับ9และ3ครับ9และ3นะ16ธันวาคมครับออก6 3 9 2 3 5 2 3ออก8 3เลข9ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับแต่เลข3พบนะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่เล็กน้อยอยู่ตรงนี้แต่ว่าถือว่าสูตรเดินได้นะครับ โอเค9และ3นะครับ9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาเราไปดู16ธันวาคม64นะครับอันนี้สถิติมันเดินยาวๆมาแล้วนะครับ ว่าผมดูต่อเนื่อง นะครับ6 3 9 2 3 5 2 3 8 3ผมดูต่อครับ เราใช้ในส่วนของ หลัก10ล่างครับคือ8 8บวก1เป็น8บวก1ครับ8บวก1เป็น9ปากกาอยู่8บวก1เป็น9ครับ9บวก4คงที่เป็น13ใส่3ที่เลขจุดเลขเซตเดิมครับ16ธันวาคม64คำนวณหลักหน่วยล่างได้9และ3 9และ3มาดูครับ30ธันวาคม64ออก8 1 9 0 6 8 2ตัวล่างออก36ครับ เลข9เลข3ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ นะครับ ต่อมา 30 ธันวาคม 64 ครับ 819 068 2ตัวล่าง 36 ครับ 3 บวก 1 คงที่เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 ใส่ 4 ครับ 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 ครับ ได้ดับ 4 และ 8 ครับ 17 มกราคม 64 ออก 880159 2ตัวล่างออก 92 นะครับ หลัก 10 ล่างคือ 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ครับ ได้ดับเลข 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 944308 2ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 0 อันนี้มีสะดุดเล็กน้อย 1 ตัวนะครับ แต่อันนี้เดินต่อนะครับ มีสะดุดเล็กน้อย 1 ตัวนะ คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันต่อนะครับ เพื่อที่จะนำเอาไปเทียบร่วมกับสูตรต่างๆ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 944308 2ตัวล่าง 30 นะครับ แล้วใช้ในส่วนของหลัก 10 ล่าง คือเลข 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 ครับ ใส่ 4 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 ครับ ใส่ 8 1 มีนาคมครับ ออก 061905 2ตัวล่างออก 07 นะครับ ดับหน่วยล่างใช่ไหมครับ อันนี้เลข 0 สะดุดไปเลข 6 เข้านะครับ เรามาดู เข้าขอไปครับ เข้า 2 ตัวเลยนะ ดับหน่วยล่าง โอเค ถูกต้องครับ สักครู่โอเค มันเป็นดับหน่วยล่างนะครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061905 2ตัวล่าง 07 นะครับเรามาดูกันต่อ 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 4 ที่เป็น 5 ได้ดับ 1 และ 5 ครับ เรามาดู 16 มีนาคมครับ ออก 737 867 2ตัวล่างออก 07 ครับ เลข 1 เลข 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับตัวเดินต่อนะ เรามาดู 16 มีนาคมนะครับ 0 บวก 1 ได้ 1 ได้ 1 ครับ 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 ครับ ได้ 5 ได้ดับ 1 เมษายนครับ ออก 618 2ตัวล่าง 10 นะครับ เลข 1 กับเลข 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างถูกต้องนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 1 หลัก 10 ล่างนะครับ 1 บวก 1 เป็น 2 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 ได้ 16 เมษายนครับ ออก 3 9 5 9 1 9 2ตัวล่าง 58 เราใช้ในส่วนของหลัก 10 ล่างคือเลข 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ดับเลข 6 กับเลข 0 นะครับ ดับหน่วยล่างนะ อันนี้เป็นสูตรของดับหน่วยล่าง 2 ตัวสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยสถิติ 41 งวดนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ